สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเซียนซองนะคะ เช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง เออย่อมสิยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะคะ คลิปนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเซียนซองมีที่ดีที่เด็ดมาฝาก เออ เด็ดอีกคือเก่าดิคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้เด็ดแห้งนะคะ หลังจากเมื่อวานนี้ลงแนวทาง เลขสามตัวตรงๆนะคะ เด็ดส่วนบนไปแล้ว เฮามาเด็ดส่วนล่างบัดนี้คลิปนี้เซียนซองไปได้ที่เด็ดมา จับคู่เน้นล่างเท่านั้น เออ มีแค่สี่หางคุณบอกคุณแม่ จังใดผู้ใดเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนนะ กดไลค์กดแชร์ก่อนผู้ใดบ่แชร์นะคะเซียนซองบ่ให้เบิ่งเด้อ เอาเอา <laughs> ฝากแน่นะคะ กดไลค์กดแชร์ซอยเซียนซองแน่ขอร้องนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางอื่นๆ แนวทางดีๆนะคะ ที่เซียนซองหามาฝากเนาะ คลิปนี้ก็คือจังที่แจ้งไปนะคะ เป็นที่เด็ดนะคะ ล่างเท่านั้น อ่า เป็นเลขจับคู่ล่างเท่านั้น มีแค่สี่หาง แต่ว่าก่อนจะไปเบิ่ง ที่เด็ดของแนวทางนี้นะคะ ของคลิปนี้ ขออีกจักบาทในเถาะเออ ขออธิบายแน่เอออย่าว่าจมเถาะเนาะ ขอตอบคำถามขออธิบายแน่จะเข้าจักหน่อยนะคะ ถ้าบ่อธิบายนี่ มันสิเว้าต่อบ่ได้คุณพ่อคุณแม่ เออ แล้วเพิ่นผู้ที่เพิ่นคอมเมนต์มานี่ เพิ่นจะเข้าใจผิดว่าที่เพิ่นเว้ามานี่มันถูกต้องแล้ว เออ เซียนซองขอตอบโต้แน่ เออ เพิ่นมีสิทธิ์คอมเมนต์ อ่า คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะ เซียนซองก็มีสิทธิ์ออกมาพูดตอบคำถามตอบโต้บ้างเนาะ สิทธิ์ทุกคนเท่าเทียมกันนะคะ คือจังเมื่อวานนี้นะคะ เซียนซองได้ลงแนวทางหนึ่งก็คือจังที่บอกไปเนาะกะเป็นที่เด็ดที่เซียนซองได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็นการนำเสนอเป็นครั้งแรกนะคะ แต่ว่าที่จริงแล้วเพิ่นเข้ามาสามงวดติดแล้วเนาะสำหรับ เลข สามตัวตรงๆนะคะ บนเท่านั้นนะคะ ตั้งชื่อไว้ว่าเลขลับกองสลากเนาะเซียนซองกะเว้าในคลิปไปแล้วล่ะ เอฟ ซี ก็ให้ความสนใจหลายนะคะ กะมีคอมเมนต์นะคะ บางคอมเมนต์ที่เซียนซองนะคะ ไปเห็นมาเนาะถ้าบ่ตอบกะบ่ได้นะคะ ที่แรกมื้อเช้านี่อารมณ์ดีนะคะ ตื่นขึ้นมาอารมณ์ดี ตื่นขึ้นมาอ่านคอมเมนต์เออ จากอารมณ์ดีๆคือเป็นจังซี่ที่เป็นทรงศูนย์ๆขึ้นมาแน่จักหน่อยบ่แม่นเลขงวดนี้สิมีศูนย์อีหลีบ่เซียนซองคือศูนย์คักแท้หือ ต้องตอบให้ได้คำถามนี้ อ่ะเว้าคำถามแรกก่อนนะคะจังใดกะขอโทษขออภัย เอฟ ซี ที่รำคาญเนาะเดี๋ยวขอเว้าแน่นะคะ ถ้าบ่เว้าสิบ่ได้เลยนะคะ มันสิคาอยู่ในใจนะคะ มันสิคิดคำเว้าอื่นบ่ออกเนาะ อันแรกเนาะที่เซียนซองเขียนมานะคัดมาเลยอยากตอบคำถามเพิ่นนะคะ แม่นคักนี่คือบ่ซื้อเอาว่าซั่น เอา คนเฮาน่ะเซียนส่องน่ะเป็นคนที่หาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ไปได้แนวทางดีๆมาเป็นจั่งใดสิเก็บไว้ผู้เดียวเฮ็ดจั่งใดแล้วสิมาเปิดช่อง YouTube เฮ็ดหยังเจ้าก็ได้เออเว้าอีหยังก็ได้คอมเมนต์อีหยังก็คิดแน่แหมก็ยังว่าเป็นช่องแนวทางพอไปได้แนวทางดีๆมาสิไปอักซื้อผู้เดียวจั่งใดก็ต้องเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ในช่องตัวเพราะว่าเป็นคนหามาฝากเอออันนี้คือคำถามหนึ่งนะคะอีกบ่แม่นคำถามดอกเพิ่นตั้งใจสิคอมเมนต์ด่าเซียนส่องนี่ล่ะหลอกลวงหาตัวว่าซั่นอย่ามาเว้าจั่งซี้นะข่อยฟ้องเจ้านะข่อยบ่เคยหลอกลวงข่อยนำเสนอแนวทางนี่เอาเริ่มแล้วด้วยบัดนี้เซียนส่องนำเสนอแนวทางนะคะบ่เคยบอกให้คุณพ่อคุณแม่ไปทุ่มเด้อบ่เคยบอกว่าใส่เลยเลขตัวนี้ละถูกบ่เคยเว้าเด้อเนาะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแนวทางจะฮู้ดีนะคะทุกๆแนวทางนะคะเซียนส่องจะบอกเลยว่าบ่เป็นตาคือบ่เป็นตามักกะบ่ต้องหยิบต้องจับผ่านไปนะคะเบิ่งซื่อๆนะคะเอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะเพราะว่าบ่มีไผฮู้ได้บ่มีไผเก่งขนาดนั้นที่สิฮู้ว่าเลขจะออกตัวใดเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะเอาอันนี้ผ่านไปนะคะแม่นคักซื้อนำก็บ่ถูกจักเทื่อว่าซั่นอันนี้คำถามนี่เนาะอันนี้โยงไปใส่อ่าหลายๆคลิปนะคะโดยเฉพาะของเจ้ใหญ่นะคะช่วงนี้ก็กระแสแรงเนาะลงแนวทางไปนะคะกะมีพวกมาป่วนหั่นล่ะเออถูกหลายๆแม่นหลายๆบัดยามซื้อนำบ่เคยออกบ่เคยถูกจักเทื่อนะคะแบบนี้นะคะเฮาต้องกลับมาพิจารณาเจ้าของดิคุณพ่อคุณแม่เรื่องโชคเรื่องลาภนี่เรื่องดวงนี่มันไม่ได้มีกันทุกคนนะคะบ่มีไผสิรวยพร้อมกันอ่าในโลกนี้ไม่มีใครรวยพร้อมกันบ่มีไผสิถือเลขตัวเดียวกันได้ตลอดนะคะเราต้องกลับมาพิจารณาตัวเองนะคะเพิ่นปล่อยแนวทางออกมานี่คนอื่นถืกนำแตกวุ่นๆพอเจ้าของไปซื้อนำนี่เลขบ่ออกเลขบ่ถูกเอ้าบาดนี้มันเป็นนำไผล่ะบาดนี้อ่าเฮาต้องกลับมาพิจารณาเจ้าของเป็นนำเฮาบ่นะคะเฮาต้องเบิ่งเจ้าของก่อนต้องเข้าใจเจ้าของก่อนนะคะจังเซียนส่องนี่เซียนส่องสิบ่ค่อยมีดวงนะคะในการเสี่ยงโชคนะคะจะมีดวงทางอื่นนะคะจังเช่นว่าอ่าซื้อเลขนี่ถ้าได้ซื้อเองนี่ถืกบ่หลายถืกอยู่บางเทื่อถืกบ่หลายก็สิฮู้โตว่าเจ้าของถืกบ่มีดวงสิถืกหลายก็สิซื้อน้อยๆซื้อพอฟังแต่ดวงของเซียนส่องก็คือหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี เพิ่นมาเบิ่งบัดนี้คุณพ่อคุณแม่มาเบิ่งเพิ่นผัดได้โชคได้ลาภนำเพิ่นน่ะให้ค่าขนมเซียนส่องบัดนี้นี่ล่ะเซียนส่องมีดวงทางนี้เซียนส่องก็ต้องฮู้เจ้าของสิไปซื้อนำเพิ่นเพิ่นว่าเลขตัวนี้ดังตัวนี้แม่นตัวนี้ไปซื้อนำเพิ่นจั่งใดก็บ่ออกเพราะว่าเจ้าของบ่มีดวงปานนั้นอ่าอันนี้เราต้องเข้าใจเจ้าของเนาะอันนี้ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะคะอันนี้คืออยากจะชี้แจงนะคะเพราะว่าเห็นคอมเมนต์แล้วบ่ไหวอีหลีนะคะมันเฮ็ดให้เอ่อ การทำงานของหนูน่ะ บ่ราบรื่นคุณพ่อคุณแม่เป็นการแบบเฮ็ดให้หนู บ่อยากสิให้นำเสนอต่อแล้วอิหยังจั่งซี้นะคะก็เลยอยากจะบอกเพิ่นเพิ่นจะได้รู้โตว่าที่เพิ่นเข้าใจนี่เพิ่นเข้าใจผิดเด้อนะคะในการมาคอมเมนต์หนูเนาะแต่ละคลิปนะคะอันนี้ก็ขอฝากไว้แน่อะพอแล้วนะคะขอฝากขอชี้แจงซื่อๆนะคะมัน อัดอั้นตันใจเนาะมันจั่งใดล่ะ อธิบายบ่ถูกเอออยากสิบอกอาจจะอธิบายนะคะย่านเพิ่นเข้าใจผิดไปตลอดชีวิตเออเจ้าซองขอเว้าแน่ถ้าเว้าไปจั่งซี้แล้วเพิ่นก็ยังเข้าใจคือเก่ากะ เบิดแนวสิเว้า <laughs> เบิดแนวนำคุณพ่อคุณแม่เบิดแนวสิอธิบายแล้วนะคะอ่ะ พอแล้วนะคะเฮามาเข้าสู่กระบวนการ ตัวแนวทางตัวเลขในคลิปนี้กันดีกว่าก็คือที่ดีที่เด็ดนะคะที่เว้านำเสนอไปตั้งแต่ต้นคลิปเนาะเกินไว้นะคะก็คือ แนวทางนะคะเลขจับคู่ล่างอย่างเดียวนะคะเน้นไปล่างเท่านั้น เพิ่นก็มีเขามีหลุดแน่เนาะอ่าเจ้าของตัวเลขที่เพิ่นปล่อยมานี่มันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่ว่า เพิ่นนับตั้งแต่ปีนี้ปีหกเจ็ดนี่เริ่มตั้งแต่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมา เข้าสามงวดติดแล้วนะคะเพิ่นเอาสถิสถิติสถิตินะคะมาให้เส้นซองได้นำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งเนี่ย สามงวดนะคะนับตั้งแต่สิบเจ็ดมกรานะคะอ่ะเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะคุณพ่อคุณแม่ นี่ อันนี้นะคะคือ หลักฐานเก่านะคะที่เพิ่นเอามาโชว์เอามาให้เบิ่งนะคะเฮาต้องรู้จักที่มาที่ไปแน่เนาะบ่แม่นว่ามาเบิ่งแนวทางใหม่เลยนะคะเฮาก็จะจับจูดจับทางบ่ถูกเนาะ เริ่มตั้งแต่สิบเจ็ดมกรานะคะเพิ่นจะให้แนวทางมาจังซี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ สี่หางนะคะในทุกๆงวด มกราใดมาให้มานะคะมีหาศูนย์ หกศูนย์ หาหนึ่ง หกหนึ่งนะคะผลรางวัลเลขล่างนะคะเลขท้ายสองตัวเนาะมันออก หกหนึ่งนะคะเข้าตรงๆนะคะหกหนึ่งล่างนะคะในงวดสิบเจ็ดมกรานะคะนี่ บ้านนี้งวดหนึ่งกุมภานะคะให้มามีแปดเก้า เก้าเก้า ศูนย์เก้าแล้วก็เก้าหนึ่งนะคะ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะงวดหนึ่งกุมภานะคะ เลขล่างนะคะเลขท้ายสองตัวเนาะผลออกก็คือศูนย์เก้างวดนี้ก็เข้าตรงๆเช่นเคยนะคะ อ่ะบ้านนี้เบิ่งไปไวๆนะคะเพราะว่าเวลาหลายแล้วนะคะฝ่าวเว้าแน่เนาะค่ะจะจมนะคะจนเวลาสิเบิดแล้วคุณบอกคุณแม่ <laughs> บ้านนี้งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะที่ผ่านมานะคะล่าสุดสดๆร้อนๆนะคะ เพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นได้มานี่ สี่หางคือเก่าสี่สองสี่สามเจ็ดแปดเจ็ดเก้า เลขบ่งามคุณพ่อคุณแม่ออกคือเก่าสี่สามตรงๆไม่ต้องกลับอีกเช่นเคยนะคะสำหรับแนวทางงวดล่าสุดนะคะกะ ถือว่าบ่ธรรมดาอ่ะงวดนี้เพิ่นไห้มาแล้วนะคะสี่หางคือเก่าคุณพ่อคุณแม่เอาเบิ่งงวดเก่าก่อน เบิ่งชัดๆก่อนเนาะ สี่หางคือเก่านะคะ แนวทางนี้นะคะเน้นล่างเท่านั้นนะคะแต่บ่ได้จำกัดว่าจะเป็นโตกลับหรือว่าโตตรงแต่ที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ต้นปีเนาะมันเข้าโตตรงทั้งเบิดเลยนะคะทั้งสามงวดเลยเนาะจังใดก็อย่าลืมกันไว้แน่นะคะและกะที่สำคัญก็คือ เพิ่นมั่นใจล่างก็จริงเนาะคุณพ่อคุณแม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไผสิไปเก่งไปหูปานนั้นว่า เลขนี้ต้องไปล่างเลขนี้ต้องไปบนเออ เป็นการคาดคะเนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเฮาเป็นนักลงทุนนี่เนาะเฮาก็ต้องมีกันไว้แน่เนาะถ้าเซียนส่องเบิ่งโตเลขแล้วนี่ถ้ามากสมมุติเนาะในงวดนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นงวดแรกแต่ว่าถ้ามาตรงใจที่เฮามีใน อ่าในความคิดเฮาอยู่แล้วนี่เฮากะสามารถติดจับได้นะคะแต่ว่ากะสิติดไว้หน่อยๆเนาะเพราะว่ามันเป็น แนวทางในงวดแรกเท่านั้นนะคะจอบซ่อมเมืองก่อนนะคะอ่ะมาเบิ่งน้ำกันบัตรที่นี่เว้าหลายยายห้างแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเขียนก่อนนะคะล่าง อย่างเดียว สี่หางในงวดนี้นะคะที่เพิ่นให้มานะคะ หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดเก้าค่ะป๊าดที่งาม <laughs> เห็นบ่ล่ะเห็นบ่ล่ะมันงามมันแล้วมันถือใจเฮาอยู่แล้วเด้เฮามีในใจอยู่แล้วนะคะประจำงวดวันที่หนึ่งมีคอ หกเจ็ดนะคะสี่หางนะคะล่างเท่านั้นล่างอย่างเดียวนะคะ เอาบานนี้ บ่มีโตเน้นเด้อคุณพ่อคุณแม่เพิ่นบ่ได้เน้นมาให้นะคะก็คือปล่อยสี่หางแขนๆพ่อเลยนะคะนี่ เอาแคปหน้าจอไว้นะคะหกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะลองเบิงนะคะถ้าเป็นจังว่าถ้าเป็นจังอ่าบุญเฮานะคะถ้าเฮา ถือกันนะเออถือกันกับเพิ่นผู้ที่ปล่อยแนวทางหั่นนะดวงสมพงกัน ซื้อตัวได้ก็ถือรถดอกคุณพ่อคุณแม่บ่ต้องให้ได้เว้ายากดอกเนาะเรื่องจังซี่เนาะ เอานี่แคปหน้าจอนะคะ จังซี่แล้วเส้นซองในแนวทางดีๆเด็ดๆมา เซจอบอยู่ผู้เดียวซั่นบ่ก็ต้องเอามาแบ่งปันตัวห้างวดนี่ ออกอีหลีเป็นจังไดนี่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 เออนี่คือกันนี่ ห้าออกหั่นดิสิว่าจังไดเอา เออหา เอฟ ซี เบิ่งแล้วผู้เพิ่นเบิ่งเป็นเพิ่นวิเคราะห์เป็นเนาะพิจารณาเป็น ได้โชคได้ลาภนำเซียนส่องก็ดีใจดีใจอยากให้คุณพ่อคุณแม่ มีโชคมีลาภซะดิเออที่ได้หาแนวทางมาให้นี่บ่แม่นอยากให้เสียเงินเสียทองดิคุณพ่อคุณแม่ อยากให้ทุกคนได้เงินได้ทองก็เลยหาแนวทางมาฝากมาตอนนะคะ อันนี้อยากให้ทุกท่านเนาะที่เข้าใจผิดเข้าใจสมัยหน่อยนะคะ อย่าเข้าใจเซียนส่องผิดทอเออ ฮักทุกคนนั่นละถึงแม้ว่าสิคอมเมนต์ด่ากันกะเบิ่งคลิปให้จนจบพุ่นลาก็ขอบคุณหลายๆนะคะ เบิ่งโฆษณาให้พร้อมแน่ล่ะอย่ากดข้ามเด้อ เบิ่งให้จบเบิ่งโดนๆนะคะ จับใจความให้ถืกว่าเซียนส่องเว้าหยังแน่น่ะอย่ารีบไปอย่า อย่ารีอันไปเบิ่งแต่ตัวเลขเบิ่งให้จบนะคะ จะได้คอมเมนต์ถูก เออ <laughs> มักคดีผู้เบิ่งคลิปโดนๆนี่มักมักตัว ฮะ อย่านะอย่านะ อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียวนะ <laughs> เว้าเล่นเว้าหยอกคุณซื้อดอกคุณพ่อคุณแม่เออเซียนส่องกะรักทุกคนนั่นแหละนะคะ อ่ะโอเคนะคะคลิปนี้ก็ ชัดเจนนะคะมีแนวทางดีกะอยากเอามาแบ่งปันนะคะจังใดก็ขอโทษหลายๆนะคะที่ต้นคลิปกะได้จมได้ว่าได้อ่าสาธยายไปไกลเหลือเกินนะคะกะเฮ็ดให้คุณพ่อคุณแม่ อ่ารำคาญแน่นะคะแต่ว่ากะต้องเว้าเนาะบ่เว้าก็บ่ได้นะคะอ่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะคอยกดไลค์คอยกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกะ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่คอยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เซียนส่องเซียนส่องอ่านเบิร์ดนะคะขอบคุณหลายๆนะคะขอบใจมากๆนะคะเออล่ะอุ้ย <laughs> อ่ะคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ค่ะมันสิลงบ่ได้คุณพ่อคุณแม่ลงยากยากขั้นได้ขึ้นน่ะนี่ไปหลายนาทีแล้วหาหมองลงบ่ได้เด้นี่เฮ็ดจังไดล่ะเอ้าก็สิขอบคุณซะตัวบาทนี่ขอบคุณค่ะ